ค่ะ วันนี้เราจะมาลงลึกในเรื่องราวจากเอ่อรถลัฏฐิชาดกนะคะ เป็นเรื่องหนึ่งในอรรถกถาชาดกที่สอนเราเรื่องผลของการตัดสินใจโดยไม่ทันได้ใคร่ครวญให้ดีก่อนนะคะ
ครับ เรื่องนี้เป็นคำสอนในพุทธศาสนาเลย เล่าถึงอดีตชาติของพระพุทธเจ้า ซึ่งท่านใช้เรื่องนี้สอนบทเรียนสำคัญมาก
น่าสนใจค่ะ แล้วเรื่องนี้มันมีที่มาที่ไปหรือว่ามีจุดเริ่มต้นยังไงอะคะ
ๆ มันเริ่มจากเหตุการณ์จริง ๆ ในสมัยพุทธกาลเลยครับ ที่ทำให้พระพุทธเจ้าท่านนึกถึงเรื่องในอดีต หรือชาดกเรื่องนี้ขึ้นมา
อ๋อ มีเรื่องปัจจุบันก่อนแล้วค่อยโยงไปชาดก งั้นเราเริ่มที่เรื่องปัจจุบันก่อนเลยดีไหมคะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับใครคะ
เป็นเรื่องของปุโรหิตท่านหนึ่งของพระเจ้าโกศลนะครับเอ่อตำแหน่งนี้ก็คล้ายๆที่ปรึกษาส่วนพระองค์ของพระราชา
ค่ะ แล้วท่านไปทำอะไรคะ
ท่านกำลังเดินทางไปเก็บสวยที่หมู่บ้านหนึ่ง แล้วทางมันแคบ บังเอิญไปเจอกับขบวนเกวียนเข้าพอดี
แล้วก็มีเรื่องกันตรงนั้นเลย
ใช่ครับ ท่านสั่งให้หลีกทาง แต่พวกเกวียนอาจจะช้านิดหน่อย ท่านก็ อืม โกรธขึ้นมาเลย
โกรธง่ายเหมือนกันนะคะ แล้วทำยังไงต่อคะ
ด้วยความโมโหครับ ท่านก็คว้าด้ามประตักไม้ที่ไว้แทงวัวนะครับ ฟาดไปที่แอกรถเกวียนคันหน้าสุด
โอ้โห
แต่ทีนี้ด้ามประตักมันดันกระดอนกลับมาโดนหน้าผากตัวเองครับ ปูดเลย
อ้าว กลายเป็นทำร้ายตัวเองซะงั้น แล้วยอมรับไหมคะว่าตัวเองพลาด
ไม่เลยครับ กลับไปทูลฟ้องพระราชาเลย บอกว่าเนี่ยถูกพวกคนขับเกวียนรุมทำร้าย
โห เรื่องกลับตาลปัตรเลย แล้วพระราชาว่ายังไงคะ
เรื่องนี้ไปถึงศาลครับ พอตุลาการท่านไต่สวนจริง ๆ จังๆ ก็พบความจริงว่า อ้าว ปุโรหิตนั่นแหละผิดเอง ทำร้ายตัวเองเพราะความโกรธ
ความจริงก็ปรากฏนะคะ แต่เรื่องมันยังไม่จบแค่นั้นใช่ไหมคะ เห็นว่าพระพุทธเจ้าทรงหยิบเรื่องนี้มาสอนต่อ
ใช่ครับ พอพระภิกษุพูดคุยกันเรื่องนี้ พระพุทธเจ้าทรงทราบ ท่านก็เลยตรัสว่า ไม่ใช่แค่ชาตินี้หรอก แม้แต่ในอดีตปุโรหิตคนนี้ก็เคยเป็นแบบนี้ แล้วท่านก็เล่าเรื่องรถลัฏฐิชาดกให้ฟัง
เข้าเรื่องชาดกแล้วนะคะ เป็นเรื่องในสมัยพระเจ้าพรหมทัตครองเมืองพาราณสี ตอนนั้นพระโพธิสัตว์เป็นใครคะ
พระพระโพธิสัตว์ตอนนั้นเป็นอมาตย์นักปราชญ์ครับ เป็นที่ปรึกษาคนสำคัญของพระเจ้าพรหมทัตเหมือนกัน
แล้วเหตุการณ์ในชาดกนี่เหมือนกับเรื่องปัจจุบันเป๊ะๆเลยหรือเปล่าคะ
คล้ายมากครับ ปุโรหิตในชาดกก็มีเรื่องกับคนขับเกวียนบนทางแคบเหมือนกัน โกรธคว้าด้ามประตักตีแอกรถ แล้วก็โดนหน้าผากตัวเองปูดเหมือนกันเป๊ะเลย
เหมือนกันขนาดนั้นเลย แล้วจุดต่างมันอยู่ตรงไหนคะ
จุดต่างที่สำคัญมากๆ คือปฏิกิริยาของพระราชาครับ พระเจ้าพรหมทัตเนี่ยพอปุโรหิตไปฟ้อง
ท่านทำยังไงคะ
ท่านเชื่อทันทีเลยครับ ไม่ได้สอบสวนอะไรให้ละเอียด สั่งปรับพวกคนขับเกวียนเลยคนละตั้งพันกหาปณะ
โอ้โห ไม่ทันฟังความอีกฝ่ายเลย ตรงนี้เองสินะคะ ที่พระโพธิสัตว์ต้องเข้ามา
ถูกต้องครับ พระโพธิสัตว์ในฐานะอำมาตย์นักปราชญ์ก็เลยทูลทัดทานขึ้นมา
ท่านทวงว่ายังไงคะ
ท่านทูลว่าเนี่ยการตัดสินลงโทษไปแบบนี้มันเร็วเกินไป ยังไม่ได้เออสอบสวนให้รู้เรื่องจริง ๆ ก่อนเลย ท่านชี้ว่าบางทีคนเราก็ทำร้ายตัวเอง แต่ไปโทษคนอื่นนะ หรือว่าโกงเขาแล้วไปบอกว่าเขาโกงเราก็มี
เป็นหลักการที่สำคัญมากเลยนะคะ คือต้องฟังความทั้งสองข้างก่อน
ใช่ครับ หลักการพื้นฐานเลย ต้องฟังทั้งโจทก์ทั้งจำเลยก่อนจะตัดสิน พระโพธิสัตว์ท่านเน้นย้ำเรื่องนี้มาก แล้วก็ยังกล่าวคาถาเตือนสติด้วย
มีคาถาด้วยเหรอคะ ว่ายังไงบ้างคะ พอจะสรุปให้ฟังได้ไหมคะ
ครับ ใจความสำคัญก็คือย้ำเรื่องการฟังสองฝ่าย แล้วก็พูดถึงสิ่งที่ไม่ดีสี่อย่าง คือ หนึ่ง. คฤหัสถ์ขี้เกียจ สอง. บรรพชิตไม่สำรวม สาม. พระราชาไม่ใคร่ครวญก่อนทำ และ สี่. บัณฑิตแต่ดันเจ้าอารมณ์โกรธง่าย
อืม ชัดเจนเลยค่ะ แล้วมีคำแนะนำสำหรับพระราชาโดยตรงไหมคะ
มีครับ มีคาถาที่บอกเลยว่า กษัตริย์หรือผู้มีอำนาจเนี่ยควรจะคิดให้รอบคอบก่อนจะลงมือทำอะไรเสมอ เพราะการทำแบบนั้นจะทำให้มีชื่อเสียง เกียรติยศ ไม่เกิดความผิดพลาด
พอพระเจ้าพรหมทัตได้ฟังคำทัดทานจากพระโพธิสัตว์แล้ว พระองค์ทรงทำยังไงต่อคะ
พระองค์ทรงเห็นด้วยครับ เออ จริงด้วย ต้องสอบสวนใหม่ ก็เลยสั่งให้รื้อคดีมาไต่สวนใหม่หมดเลย
แล้วผลเป็นยังไงคะ
ผลก็คือพบว่าปุโรหิตนั่นแหละ ผิดจริงตามที่พระโพธิสัตว์ว่า พวกคนขับเกวียนก็เลยพ้นผิดไป
โล่งออกแทนเลยค่ะ ทีนี้พอพระพุทธเจ้าเล่าชาดกจบ ท่านก็เฉลยใช่ไหมคะว่าใครเป็นใครในปัจจุบัน
ใช่ครับ ท่านประชมชาดกเชื่อมโยงให้เห็นว่า ปุโรหิตขี้โมโหในอดีต ก็คือปุโรหิตคนเดิมในปัจจุบันนี่แหละ ส่วนอำมาตย์นักปราชญ์ที่คอยให้สติ ก็คือตัวพระองค์เองในอดีตชาติ
โอ้โห เรื่องนี้คือบทเรียนตรงๆเลยนะคะ เรื่องการมีสติ การไม่ด่วนตัดสิน ตรวจสอบข้อมูลให้ดีก่อน โดยเฉพาะคนที่มีอำนาจ
ถูกต้องครับ หัวใจสำคัญคือการไตร่ตรองเลย ไม่ว่าจะอยู่ตำแหน่งไหน หรือแม้แต่ในชีวิตประจำวันของเราเอง การหยุดคิดสักนิดก่อนตัดสินใจหรือลงมือทำอะไรเนี่ย มันช่วยป้องกันปัญหาได้เยอะจริง
จริงค่ะ บทเรียนจากอดีตแท้ๆ แต่ก็ยังใช้ได้กับยุคนี้สมัยนี้เลยนะคะ
ๆ ใช่ครับ ไม่เคยล้าสมัยเลย
ทิ้งท้ายนี้ก็น่าคิดนะคะว่า เวลาเราเจอเรื่องอะไร หรือฟังใครพูดอะไรมา เราได้หยุดคิด หยุดพิจารณาให้รอบด้านจริง ๆ หรือยัง ก่อนที่จะเชื่อหรือก่อนที่จะเอ่อแสดงความเห็นหรือตัดสินอะไรออกไปนะคะ
เป็นคำถามที่ดีมากเลยครับ น่าจะเก็บไปคิดกันต่อได้ทุกคนเลย